ว้ายแกเป็นใครเนี่ยมาจับฉันทำไม
คุณครับขอขอข้าวให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ
ฉันไม่มีให้หรอกอย่า สกปรก น่ารังเกียจ
แต่แต่ผมหิวมากเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอข้าวให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ นะครับ
หิวก็เรื่องของแกสิ ไปไกลๆฉันเลยไป ไอ้คนจรจัดเอ้ย
อุ้ย อุ้ยพลาดไปนิดเดียวเองอะ อยากกินข้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ผมผมผมขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
อืม อ่ะ อ่ะ ไม่ให้หรอกอย่าอันนี้ข้าวฉันฉันจะเอาไป present คัดเลือกเชฟ ไม่ต้องมาทำหน้าเหมือนหมาหิวข้าวเลย ไม่รู้จักทำมาหากินเองโกรธไปเหอะ
คุณ คุณ ไม่ให้กินแล้วยังจะมาแกล้งอีก
ช่วยคนก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ รับไปเถอะค่ะ เอาไปกินให้มันอิ่มท้อง จะได้มีแรงสู้ต่อ
เออคุณ ให้ผมหมดเลยเหรอครับ แล้วคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
กินเลยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ พอกินได้ไหม
อร่อยมากครับ อร่อยมากเลย
ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ พอดีว่าฉันกำลังจะไปสมัครเป็นเชฟ ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจหน่อยค่ะ
อาหารของคุณอร่อยขนาดนี้ คุณต้องได้เป็นเชฟแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอตัวกันนะ
ครับ โชคดีนะครับ
อาหารของฉันต้องได้รับเลือกแน่นอน
ถ้าเธอได้ฉันก็ต้องได้จ้ะ
นี่เธอ ยังจะกล้ามาอีกเหรอ เคยไปสมัครที่ภัตตาคารอื่นแล้ว ก็ไม่ผ่านนี่
นี่อย่าไปว่าอย่างนั้นสิ บางทีเขาอาจจะแค่ไม่มีฝีมือก็ได้
แล้วการที่พวกคุณมาอยู่ตรงนี้ มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกคุณไม่มีฝีมือเหมือนกันหรอคะ
นี่เธอว่าพวกฉันเหรอ
ยืนกันอยู่แค่นี้ จะให้ฉันว่าใครล่ะ
ปากดีจังเลยนะ เขาให้เอาอาหารมา present ไม่ใช่หรอ ไหนล่ะ อาหารของเธอ
อ้าว นี่ปากดีแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ้า คุณวา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอ พอดีฉันติดประชุมนิดหน่อยค่ะ เตรียมอาหารมากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณวาคะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะพวกเราเตรียมตัวมาอย่างดีเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาจะได้รีบกลับบ้านค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นคงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ้าของภัตตาคาร ท่านได้เลือกคนที่จะมาเป็นเชฟแล้ว
เลือกแล้วเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นพวกเราสองคนใช่ไหมคะ เพราะพวกเราสองคนเตรียมตัวมาดี
ไม่ใช่ค่ะ คนที่ได้รับคัดเลือก คือคุณลูกหมู
ฉฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
เป็นไปไม่ได้ อาหารก็ไม่ได้เตรียมมา present จะผ่านการคัดเลือกได้ยังไงคะ
แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับ
คุณเป็นใครเหรอคะ
นี่มัน คนจรจัดคนนั้นนี่
ไอคนที่ขอข้าวเรากินอะนะ
คุณปีเตอร์ไม่ใช่คนจรจัดค่ะ แต่คุณปีเตอร์ เขาคือเจ้าของภัตตาคารนี้ค่ะ
เจ้าของภัตตาคาร
เป็นถึงเจ้าของภัตตาคาร แต่ทำไม ถึงไปคุย
ผมตั้งใจปลอมตัวไปเองแหละครับ เพื่อที่จะได้ดูหัวใจของคนที่จะร่วมงานกับผม ไม่ใช่แค่คนที่มีฝีมือ แต่ผมมองหา ผู้ร่วมงาน ที่มีความเป็นคน ยินดีต้อนรับ และขอบคุณนะครับ สำหรับน้ำใจ ที่คุณมีให้ผม ผมไม่ได้รู้สึกถึงแค่รสชาติอาหารที่อร่อย แต่ผมยังรู้สึกถึงความใจดี ที่คุณมีให้ผมด้วย ส่วนพวกคุณ ในเรื่องของหน้าที่ พวกคุณอาจทำได้ดี แต่ในเรื่องของความเป็นคนจิตใจดี มันต้องมาจากรากลึก ข้างในใจครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ฉันก็เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยค่ะ
ใครจะไปรู้ ว่าข้าวกล่องแค่กล่องเดียว จะเปลี่ยนชีวิตเราได้
ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกหมู
ขอบคุณนะคะ
จะสอบแอร์แล้ว ตื่นเต้นจังเลยเนาะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
ต้องทำได้สิ พวกเรามากันไกลแล้วนะ
ทำไมเธอดูมั่นใจจังเลยล่ะออย
เพราะการเป็นแอร์เป็นความฝันของฉันตั้งแต่เด็กนะสิ ฉันยอมแลกทุกอย่างเลย เพื่อจะได้ติดปีกบินขึ้นฟ้า
จริงเหรอ ฉันก็อยากเป็นแอร์ จะได้แต่งตัวสวยๆเหมือนกัน
ส่วนฉันก็ชอบเดินทาง ถ้าได้เป็นแอร์ก็น่าจะได้ไปเที่ยวหลายที่เลย
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาตั้งใจทำให้ได้กันเถอะเนาะ อืม
เมื่อไหร่จะโทรมาสักทีเนี่ยลุ้นใจจะขาดแล้ว
นั่นน่ะสิ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ฉันผ่านเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เราสองคนผ่านจริงๆเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ เหมือนฝันไปเลย
เป็นไง สอบผ่านกันไหม เขาโทรมาแจ้งหรือยัง
โทรมาแล้ว
แล้วเป็นยังไง ผ่านใช่ไหม
ฉันผ่าน แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าน้ำฝนเขาไม่ผ่านนะสิ
ฮะ จริงเหรอ
ที่แกไม่ผ่าน เพราะแกอ่อนภาษาอังกฤษนะสิ
อืม ใช่ แกไปฝึกแล้วก็กลับมาสอบใหม่ก็แล้วกัน แต่กว่าแกจะสอบผ่านอีกรอบ พวกฉันก็คงได้เลื่อนตำแหน่งไปหลายรอบแล้วแหละ
นั่นน่ะสิ พยายามต่อไปแล้วกันนะ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
ขอบคุณจ้า
ขอชิมสักคำแล้วกัน อืม
ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวทรงเครื่องจานละสี่สิบบาทค่ะ ทอดใหม่สดๆเลยนะ
ว่าไงจ้าน้ำฝน
โอ้ย ฝน โยก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ใช่ ก็พวกฉันเป็นแอร์มาเกือบปีแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาหรอก แต่ก็ไม่คิดว่าชีวิตแกจะตกอับ จนต้องมาเป็นแม่ค้าขายไข่เจียวแบบนี้
นั่นสิ นึกว่าชีวิตเธอจะไปได้ไกลกว่านี้ สงสัยจะตกอับของจริง
พวกเธออย่าพูดแบบนั้นสิ ไหนว่าเรามาหาน้ำฝนเพราะคิดถึงไง
ไอตอนแรกมันก็คิดถึงอะนะ แต่พอมาเห็นสภาพเพื่อนตอนนี้ แล้วมันรู้สึกสงสารสงสารอะ
ไม่เป็นไรหรอกออย ฉันสบายดี ไม่มีอะไรให้เธอต้องสงสารฉันหรอก
โอ๊ย อย่าทำเป็นอวดเก่งเลย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าชีวิตเธอลำบาก ต่างจากพวกฉันลิบลับ
พวกฉันน่ะ ได้บินไปต่างประเทศ ได้ชมวิวท้องฟ้าสวยๆ ไม่ต้องมานั่งดมกลิ่นน้ำมัน กลิ่นควันแบบเธอหรอกนะ
อืม ฉันก็ยินดีกับพวกเธอด้วยละกันนะ
ขอบคุณนะ ถ้าตอนนั้นเธอตั้งใจฝึกภาษา ไม่ขี้เกียจ ป่านนี้เธอคงมีชีวิตดีๆ เหมือนพวกฉันแล้ว
ออย เธอพูดแบบนั้นได้ยังไง ที่น้ำฝนเขาไม่ได้เป็นแอร์ ไม่ใช่เพราะเรื่องภาษาสักหน่อย
อ๋อเหรอ แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องอ่อนภาษา แล้วจะเป็นเรื่องอะไรล่ะ
อุ๊ย หรือว่า she is foolish.
Totally agree.
So, do you understand what we have said?
Oops, standing so quietly, she might not understand what we talk about. <laughs> Exactly, stupid girl. <laughs> Hey, cutie girl, understand? Do you understand what we talk about? Understand? <laughs> You don't understand, right? Dumb girl.
I understand every word you said. In my opinion, you guys are so rude. Please beware your mouth.
นี่ นี่แกเข้าใจหมดเลยเหรอ
แล้วถ้าแกพูดได้ขนาดนี้ทำไมแกถึงสอบตกล่ะ
เพราะจริงๆแล้ว น้ำฝนเขาสอบติด แต่เขาปฏิเสธไปยังไงล่ะ จริงเหรอคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าฉันสอบผ่านแล้ว
ดีใจด้วยนะหยก ฉันบอกแล้วว่าเธอต้องทำได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉันผ่านเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะแก ไปไปเรารีบไปบอกคนอื่นกันเถอะ ไป
เอ๊ะ แต่เขารับแค่สามคนไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันผ่าน แกผ่าน
สองคนนู้น ก็มีคนที่ไม่ผ่านคนหนึ่งนะสิ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรไปสละสิทธิ์ดีกว่า
เฮ้ย ทำไมล่ะน้ำฝน แกเองก็อยากเป็นแอร์ไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่มาคิดดูแล้วฉันยังมีโอกาสที่ไปทำอาชีพอื่นได้ แต่สองคนนั้นสิ เขาหวังแล้วก็ตั้งใจอยากจะเป็นแอร์มากๆ ถ้าได้เป็นแอร์พวกเขาคงดีใจมากแน่
คิดดีแล้วใช่ไหมน้ำฝน
ๆจ้ะ ฉันคิดดีแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไว้มีโอกาสฉันค่อยมาสอบใหม่ก็ได้
อืม
นี่เรื่องจริงเหรอ
จริงสิ แล้วที่เธอได้เข้าทำงาน เพราะเธออยู่อันดับที่สี่พอดี ถ้าน้ำฝนเขาไม่สละสิทธิ์ เธอก็ไม่ได้เป็นแอร์หรอก
ถึงว่าล่ะทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูก
แกว่าไงนะ
เปล่าๆไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
ฮัลโหลค่ะหัวหน้า อะไรนะคะ มีลูกค้าชาวต่างชาติ complain ออยเหรอคะ เออออยน่าจะสื่อสารกับเขาผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวออยจะรีบแก้ไขนะคะ ตัดออก หัวหน้า ให้โอกาสออยแก้ตัวนะคะ หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า เฮ้ย ไม่จริงใช่ไหม ทำไมชีวิตฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้ด้วย
คนเราถ้ามีโอกาสแต่ไม่คิดพัฒนาตัวเองก็จะเสียเปล่าแบบนี้แหละ ต่อไปนี้เธอก็เปลี่ยนนิสัยแล้วก็พัฒนาตัวเองซะนะออย
เฮ้ย ไม่น่าเลยเรา ขายหน้าชะมัดเลย เฮ้ย
น้ำฝน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าไปว่าเธอเลย เธออย่าโกรธฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกฝน จากนี้เธอก็ทำตัวให้ดีขึ้นก็แล้วกัน
จริงด้วย ตอนนี้ตำแหน่งว่างแล้ว เธอรีบมาสมัครสิน้ำฝน
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ฉันมีอาชีพใหม่แล้ว แถมยังได้มีชีวิตที่อิสระ ได้รายได้สี่ห้าหมื่นต่อเดือน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันได้แล้ว
อืม แล้วแต่เธอก็แล้วกัน นี่แหละนะ ที่คนเขาสอนว่าเพื่อนดีหายาก ถ้าเจอต้องรักษาเอาไว้ เพราะเหมือนของล้ำค่าที่หาทดแทนใหม่ไม่ได้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน